ท่านผู้ชมครับคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยนั้นได้ทำงานมาอย่างต่อเนื่องนะครับเพื่อผลประโยชน์นะครับและสิ่งที่ได้รับของพี่น้องประชาชนผู้ที่เป็นมุสลิมในประเทศไทยนะครับนอกจากฝ่ายฮาลาลแล้วยังมีฝ่ายอื่นๆอีกมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นฝ่ายสกาดนะครับหรือฝ่ายกิจกรรมสตรีเยาวชน และที่สำคัญอีกส่วนหนึ่งนั่นก็คือฝ่ายวิชาการและการศึกษานั่นเอง วันนี้นะครับท่านรองประธานที่ดูแลฝ่ายนี้จะมาพูดคุยกับเราในช่วงของหน้าต่างกอทนี้ครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ท่านผู้ชมครับ ประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยนะครับ หลายคน ก็พูดแต่เพียงว่า กรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยเนี่ย มีการปฏิบัติงานอะไรบ้างนะครับ เห็นมีแต่เรื่องของฮาลาลอย่างเดียวนะครับจริงๆอยากจะเรียนกับทุกท่านได้รับทราบว่า คณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยเนี่ยไม่ได้มีเฉพาะฝ่ายฮาลาลอย่างเดียวนะครับมีหลายฝ่ายนะครับฝ่ายประชาสัมพันธ์ฝ่ายการศึกษานะครับฝ่ายวิชาการนะครับแล้วก็ ฝ่ายเรื่องของเด็กกำพร้านะเรื่องของซะกาตมี หลากหลาย แต่ว่าข่าวที่ออกไปนั้นก็มองว่ามีแต่เรื่องของฮาลาลอย่างเดียวนะครับผมเป็นรองประธาน คณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยแล้วก็ดูแล ฝ่าย เกี่ยวกับเรื่องของวิชาการและการศึกษาฝ่ายนี้ก็มีความสำคัญมากนะครับเพราะว่ามีคณะอนุกรรมการนะอยู่ชุดหนึ่งเพื่อต้องการที่จะดูนอกเหนือจากจะบริหารในเชิงรับแล้วเนี่ยนะครับเชิงรับก็คือเวลามีทุนต่างๆมาเนี่ยนะครับจากต่างประเทศเนี่ย คณะกรรมการชุดนี้ก็จะ ได้รับมอบหมายจากท่านจุฬาราชมนตรี ในฐานะอีกหนึ่งก็คือประธานคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย มอบหมายมาให้ดูแลว่าจัดจัดจัดใครไปบ้างจัดสอบ เมื่อไรประสานงานกับทางมหาวิทยาลัยจากประเทศนั้นๆนะครับเราก็จัดการในเรื่องนี้ทั้งตุรกีทั้งซูดานนะครับแม้กระทั่งซาอุดิอาระเบียหรืออียิปต์ก็ตามเนี่ยให้ฝ่ายวิชาการเนี่ยเข้าไปมีส่วนร่วมในการที่จะส่งเด็กของเราให้เดินทางไป เรียนต่างประเทศนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าขณะนี้กำลังคิดอยู่ว่า หลังจากที่กลับมาจากต่างประเทศแล้วเนี่ยนะครับบางทีการรับรองฐานะ มหาวิทยาลัยต่างๆของ ต่างประเทศเนี่ย อาจจะไม่ได้ถูกรับรองของในประเทศไทยเราก็จะเสริมนะครับจะเสริมความรู้ให้กับเขาเพื่อที่จะให้ ทางการประเทศไทยเนี่ยได้รับรองได้กอพอได้รับรองในเรื่องนี้ด้วยนะครับเรื่องนี้ก็เคยคุยกับ ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับพลเอกประยุทธ์นะครับ มาแล้วที่ทำเนียบนะครับเกี่ยวกับเรื่องของเด็กที่ จบมาแล้วแล้วก็ทางเราไม่ได้รับไม่ได้ไม่ได้ประกาศรับรองวิทยาฐานะนี่นะครับ ว่าเขาขาดอะไรก็พยายามที่จะเสริมให้กับวิชาการให้กับท่านเหล่านั้นนะครับเพื่อที่จะให้ทางการไทยนะได้รับรองนะครับอันเนี้ยมันก็เป็นส่วนทางด้านวิชาการที่ผม ดูแลโดยมีอาจารย์วิสุทธ์นะครับบินลาเตะ นะฮะเป็นประธานฝ่ายนะครับแล้วก็ผมก็จะดูแลห่างๆอย่างไรก็ตามเนี่ยผมขอยืนยันกับพี่น้องว่าคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยนั้นเนี่ยไม่ได้มีแต่ฝ่ายฮาลาลอย่างเดียวนะครับเราไปดูฝ่ายซะกาตก็ดีนะครับเราไปดูฝ่ายเรื่องเมาลิดก็ดีเราไปดูฝ่ายเรื่องของการช่วยเหลือต่างๆก็ดี สิ่งเหล่านี้ มันมีอยู่ในคณะกรรมการ กลางอิสลามแห่งประเทศไทยผมจะขอฝากกับพี่น้องทั้งหลายว่าเราทำงาน เป็นองค์กรโดยมีท่านจุฬาราชมนตรี เป็น ผู้นำของเราเราก็ยังจะต้อง ให้การสนับสนุน กับคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดทั่วราชอาณาจักรนั้นด้วยแล้วก็ขอฝากว่าคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยยินดีที่จะรับข้อเสนอแนะต่างๆจากพี่น้องมุสลิมและศาสนิกชนให้ถือว่าเราเป็นองค์กรที่อยู่ภายใต้กฎหมายพระราชบัญญัติบริหารองค์กรศาสนาอิสลามปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นี่นะครับ โดยมีกระทรวงวัฒนธรรมโดยมีกระทรวงมหาดไทยดูแลอยู่เนี่ยเราก็จะ สนองตอบหรือสนองนโยบายของรัฐนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เกี่ยวกับเรื่อง รัฐต่างๆที่มีนโยบายในการที่จะได้ดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องประเทศนี้เราก็สนองตอบในสิ่งซึ่งที่เราสามารถที่จะกระทำได้ขอฝากว่าคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยนั้นได้รวมกลุ่มบุคคลจากทั่วประเทศมาอยู่ตรงกลางโดยมีท่านจุฬาราชมนตรีเป็นประธานแล้วก็มี ท่านสสสุรินทร์ปาลาเร่นะครับเป็นเลขาธิการ เราก็ช่วยกันทำงานอย่างไรก็ตามก็ขอฝาก กับพี่น้องว่าเรื่องของคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยนั้นไม่ได้มีฝ่ายฮาลาลอย่างเดียวแต่เรามีหลายฝ่ายที่สังคมต้องการเราก็มีพร้อมเพียงแต่ว่า ท่านทั้งหลายอาจจะยังไม่รับทราบเท่านั้นเองครับขอขอบคุณมากครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์